สวัสดีครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ช่วงโควิดครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับผมก็ต้องเดินทางต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะครับฉะนั้นวันนี้ครับผมก็เลยต้องมาออกรถอีกนะครับเพื่อว่าตอนนี้รถที่บ้านเนี่ยหรือว่าที่ร้านเนี่ยมีปัญหาแล้วนะครับเนื่องจากว่ามันก็เสื่อมโทรมตามระยะทางแล้ววันนี้ผมก็เลยทำการมาออกรถอีกแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ารถอันนี้ไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกเอาไปใช้งานที่ร้านนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะไปรุ่นไหนติดตามชมกันได้เลยครับ เอาละครับเหมือนเดิมครับมาออกรถที่นิมิตใหม่นะครับที่บอกเลยว่าออกมาหลายคันแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามวันนี้ที่จะมาออกครับไม่ใช่อะไรที่ไหนครับก็คือ Honda Lead นี่เองนะครับหลังจากที่ได้เคยออกคันนี้ไปแล้ว ซึ่งต้องบอกว่ายังไม่พอใช้ครับเพราะว่าที่ร้านนั้นต้องใช้รถในการวิ่งประมาณ 3-4 คันนะครับวันนี้ก็เลยทำการมาออกเพิ่มเติมครับกับเจ้า Lead สีแดงนะครับคันนี้เลยซึ่งก็เหมือนกับรถที่ผมมีอยู่นะครับรวมถึงมีอีกคันหนึ่งครับวันนี้ออกเป็นสีดำนะครับวันนี้ออก2คันครับก็หลักแสนแล้วนะครับซึ่ง2คันนี้จะเอาไปทำงานอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนี่ดูกันครับว่าจองแล้วครับนี่มีป้ายจองแล้ว พี่จอห์นไรเดอร์นะครับนี่ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะฮะ มีป้ายจองแล้วจอห์นไรเดอร์นะครับเพราะว่าต้องบอกว่าให้เขาหาให้นะครับ Lead นั้นขายดีจัดมันก็เลยมาไวไปไวนะครับตอนนี้มีแล้ว2คัน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจ่ายตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของภารกิจของการใช้ Honda Lead 125 ใช้งานจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันต่อไปเลยครับ และตอนนี้ครับ Honda Lead 2คันนะครับตอนนี้มาอยู่ที่หน้าร้านผมแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเอาเจ้า Lead เนี่ยมาวิ่งส่งแบตกันจริงๆนะครับตอนนี้ก็คือรอคอยแค่ว่าลูกค้าเจ้าที่จะโทรเข้ามาเนี่ยจะเป็นใครนะครับซึ่งผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมทำการขี่เจ้า Honda Lead 125 เนี่ยไปส่งแบตนะครับมาดูว่ามันจะใช้งานได้จริงจังขนาดไหนนะครับ เอาละครับในระหว่างนี้นะครับเรากำลังรอลูกค้าเพื่อที่จะเตรียมตัวไปส่งแบตผมก็เลยคิดว่าเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของร้านผมบ้างนะครับเพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้พูดถึงเลยจริงๆก็คือร้านเราเปิดมา10 กว่าปีนะครับชื่อร้านคลังแบตเตอรี่นวมินทร์นะครับขายแบตเตอรี่ทั้งรถยนต์รถกระบะรถทุกอย่างนะครับมอเตอร์ไซค์ก็ขายนะครับก็มีหลายแบบหลายยี่ห้อนะครับหลักๆก็คือจะมีแบบทั่วๆไปก็คืออย่างเช่นแบตเตอรี่ GS นะครับก็จะมีทุกรุ่นเลยสำหรับทุกรุ่นสำหรับรถที่มีขายในบ้านเราเรามีหมดนะครับก็มีอามารอนนะครับตอนนี้อามารอนของขาดอยู่นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ได้คุณภาพมากนำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับ แล้วก็มี Panasonic นะครับ Panasonic ก็เป็นแบตเตอรี่กึ่งแห้งก็คือเปิดมาปั๊บใช้งานได้ทันทีเลยนะฮะมีทุกรุ่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่เรามีบริการให้กับลูกค้าที่โทรศัพท์เข้ามาปั๊บเราก็จะวิ่งไปติดตั้ง แล้วก็ส่งถึงบ้านเพื่อนๆที่โทรเข้ามาทันทีนะครับ ยังมีอีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของตัวแบตเตอรี่แห้งกันต่อเลยครับ พวกแบตเตอรี่แบบรถแพงๆนะครับ เช่นรถสมัยใหม่ที่มีระบบ start stop แบบจอดๆอยู่แล้วเครื่องดับไปเลยก็คือเป็นแบตเตอรี่ประเภทของ EFB นะครับ แล้วก็มีขายนะครับ มีหลายแบบเลยนะฮะ อย่างเช่น ยี่ห้อพูม่านะครับสำหรับพวกรถยุโรปที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับ มีแบตเตอรี่ AGM นะครับกับรถที่ต้องใช้ไฟแรงๆนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวธรรมดาของพูม่าแล้วก็มีนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกอมารอนขาดตลาดนะครับ ก็ยังพอมีอยู่บ้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังมียี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อโบริเดนอยู่ข้างในนู่นนะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แห้งที่ขายมาน่าจะ 30-40 ปีแล้วสำหรับประเทศไทยนะครับ รวมถึงที่ร้านผมนะครับ มีน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับขายด้วย ซึ่งมีทั้งน้ำมันเครื่อง Liqui Moly มีทั้งตัว หลายๆตัวนะครับที่เป็นของ Liqui Moly แล้วก็มีแม้กระทั่งตัวแบตเตอรี่เจล Dynavolt นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามีทุกรุ่นเลยสำหรับรถที่ขายในประเทศไทย แล้วก็อันนี้ ถ้าเกิดว่าเกิน 5 แอมป์ขึ้นไปนะครับ เรามีบริการส่งติดตั้งฟรีในกรุงเทพนะครับ ฉะนั้นใครที่บอกว่าขี่ X Max Forza อะไรเงี้ยแล้วแบตเตอรี่หมดนะครับ อยู่ใกล้ๆร้านผม ผมวิ่งไปเปลี่ยนให้เลย ราคาก็ย่อมเยานะครับ ไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือ ร้านของเรานะครับที่มีพวกแบตเตอรี่เยอะแยะ ใครสนใจก็ฝากแล้วกันนะครับคลังแบตเตอรี่นวมินทร์ 0824358585 นะครับ นานๆขายที่บ้างอ่ะในระหว่างนี้เดี๋ยวรอลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งแบตในการใช้ Honda Lead และจะเป็นอย่างไรรอดูครับว่าที่ไหน ตอนนี้นะครับก็มีใบงานนะครับ ไปเสร็จรับเงินที่จะบอกว่าเราต้องเตรียมแบตเตอรี่อะไรไปส่งลูกค้านะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 2 เจ้า 3 ลูกนะครับ ลูกแรกนะครับก็จะเป็นยี่ห้อ Amaron นะครับตัวนี้ นะครับ ซึ่งลูกนี้จะเอาไปใส่ใน Nissan Skyline R33 นะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการตอกรับประกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ รู้ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้เนี่ยซื้อกับเราจริงนะครับ แล้วก็แต่ละลูกก็จะมีการตอกไปรับตัวรับประกันที่เป็นรหัสของที่ร้านเอาไว้นะครับ อย่าง Amaron เนี่ยคนจะใช้กันเยอะเพราะว่าตัวของแบตเตอรี่เองเนี่ยมันเป็นแบตที่มีการรับประกันนะครับถึง 2 ปีนะครับ เราก็จะตอกที่โค้ดนะครับ ซึ่งการตอกเนี่ย เราจะต้องหามุมที่มันเป็นมุมที่แข็งแรงแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับโครงสร้างของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งก็คือบริเวณขอบๆนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือต้องต่อเอาไว้เพื่อที่จะให้รู้ว่าเป็นของที่ร้านแล้วก็มีการ ซื้อเมื่อไหร่นะครับเพื่อเป็นการ ยืนยันว่า ซื้อร้านเราเว้ย หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์ร้าน ให้รู้ว่า ลูกนี้ออกจากร้านเรานะครับ เป็นสติกเกอร์คลังแบตเตอรี่นวมินทร์แบบนี้นะครับ แปะไป แค่นี้นะครับก็ลูกแรกเสร็จไปครับเดี๋ยวเราไปเตรียมลูกต่อไปกันต่อได้เลย แบตเตอรี่ทุกลูกนะครับก่อนที่จะไปส่งลูกค้าเนี่ยเราต้องทำการวัดก่อนว่าไฟของแบตเตอรี่เนี่ย มีเต็มหรือเปล่าค่า CCA ถึงหรือเปล่า เพราะว่า
อ๋อเป็นการเหมือนเขาเรียกว่าเช็คก่อนออก
เป็นการเช็คก่อนออกใช่เพราะไม่งั้นบางทีเนี่ยอาจจะเจอลักษณะของแบตเตอรี่ที่มาส่งแล้วเราไม่รู้ว่ามันค้างสต็อกมาหรือเปล่า
คุณภาพดีแค่ไหน
คุณภาพมันจะโอเคไหม ซึ่งอันนี้เราก็ต้องวัดในการใช้เครื่องวัด CCA นะครับเพื่อจะบ่งบอกว่า ตัวของแบตเตอรี่แต่ละลูกนั้นเป็นยังไงบ้างอันนี้ไว้ให้ดูลูกนึงก่อนละกัน อย่างอันนี้เนี่ย healthy 100% นะครับก็คือชีวิตของมัน 100% ค่า CCA ลูกนี้อยู่ที่ 785นั่นถือว่าโอเคผ่านมาตรฐาน ไฟมีอยู่ 12.51 โวลต์นะครับซึ่งปกติมีไฟเต็มแล้วก็ค่ามิลลิโอห์มต่ำอยู่ครับ 3.82 ฉะนั้นลูกนี้ก็คือเป็น good แบตเตอรี่นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็ต้องใช้เวลาในการวัดอีก 2 ลูกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปส่งกันแล้วด้วยเจ้า Honda Lead 125 ที่เพิ่งจะซื้อมาใหม่นะครับเป็นยังไงติดตามชมกันต่อได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้เรามาเตรียมตัวนะครับเดินทางส่งแบตกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เจ้า Lead เนี่ยมันจะสามารถเดินทางด้วยการใส่แบตเตอรี่ 3 ลูกนี้ได้หรือเปล่าเริ่มต้นก่อนนะครับก็คือว่าตัว U-Box ของ Lead เนี่ยใหญ่มากนะครับเป็นไซส์ที่มีความใหญ่มากๆนะครับ เรียกง่ายๆเลยว่าน้องๆฟอร์ซ่าเลยก็ว่าได้ ซึ่งผมจะทำการใส่ แบตเตอรี่เข้าไป1ลูกนะครับ ลูกนี้นะครับเป็นรุ่นดิน75เป็นแบตที่มีขนาดใหญ่พอสมควรแต่ว่าจะมีขนาดที่เตี้ยนะครับซึ่งพอมันเตี้ยปั๊บมันก็สามารถที่จะปิดเบาะได้ปกติรวมถึงด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่พวกเครื่องมือไปด้วยนะครับ ก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับหลวมๆเลยอันนี้เป็นเครื่องสำรองไฟนะครับ อันนี้เป็นตัววัด CCA แล้วก็พวกเครื่องมือที่จำเป็นบ้าง เนี่ยครับสบายๆครับเหลือๆแค่นี้เองนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปิดได้เปล่า โอ้เหลือๆปิดเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งลูกผ่านไป ต่อไปครับไซส์ใหญ่สุดเลยดินร้อย หนักๆเลย ซึ่งต้องบอกว่ามีขนาดใหญ่นะครับ เราจะใช้ พื้นที่บริเวณที่เราเรียกว่าตัวที่เหยียบเนี่ยนะครับวางลงไป ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า มีขนาดที่เหลือๆครับ ได้หนึ่งลูกแล้ว ต่อด้วยอีกหนึ่งลูกครับสำหรับ Nissan Skyline R33 ก็คือ แบตเตอรี่ Amaron วางลงไปเห็นไหมฮะโอ้โห3ลูกสบายๆ เรียบร้อย ถ้ากับว่าวันนี้ผมจะทำการขี่ลีดเนี่ยไปส่งแบตเตอรี่นะครับ3ลูกนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูกันแล้วว่าแต่ละวันทำงานยังไงกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันต่อเลยครับ เอาละครับถึงแล้วครับสำหรับการส่งแบตเตอรี่ลูกแรกนะครับก็คือที่อู่ของพี่ไก่ออโต้คราฟนั่นเองนะกับ Nissan Skyline R33 ของเพื่อนผมนะครับปอสไตเดอร์ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาพี่ไก่กันอีกทีแล้วกันนะครับ อยู่พอดีอยู่พอดีพี่ไก่สวัสดีครับ สวัสดีครับ คันไหนครับ
3ครับ
33นะครับ Nissan Skyline R33 ของปอสไตเดอร์ครับนี่เลย คันนี้เลย สวยงาม ตามท้องเรื่อง เรียบร้อยตอนนี้มาถึงรถของลูกค้าแรกแล้วครับของการนำเอาเจ้าลีดมาส่งนะครับก็คือ Skyline R33 ซึ่งแบตเตอรี่อยู่ด้านในแหละนะฮะแต่ว่า เดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อแบตอยู่ด้านหลังเขาใส่มาไว้ด้านหลังนะครับ มาเดินไปดูกัน น่าจะอยู่ด้านหลัง อ้าว ด้านหลังก็ไม่มีเอาแล้วแล้วแบตเตอรี่อยู่ไหน
ถามเจ้าของ
ต้องถามเจ้าของฮะพี่ถามพี่ไก่ดีกว่าชัวร์ พี่ไก่แบตเตอรี่อยู่ไหนเนี่ย แบตวางไว้ไหนเนี่ย ฮะ อยู่ท้ายเหรอเขาบอกแบตเตอรี่อยู่ท้ายอย่างนั้นต้องแบกไปข้างหลัง อยู่ไหนอยู่ไหน
เจ้าของพี่เลนคันนี้
เจ้าของพี่เลนจริง แล้วบอกว่ารถเดิมๆโธ่
ก้มดิ
ก้มดิ ไหน โอ้โห บ้าบอมากเอาแบตเตอรี่ไปไว้ตรงนู้น โอ้โห
เรียกว่างานง่าย
ตาย งานหยาบเลยครับแบบนี้ นี่ครับแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะฮะ ก็ดูทรงแล้ว คือแทบจะไม่ต้องถอดอะไรเลย ไม่ใช่ถอดอะไรเลยต้องถอดแม่งหมดเลยอะเนี่ยค้ำชงค้ำโชก เพราะว่าไม่ถอดไม่ได้ครับเอาแบตเตอรี่ออกมาไม่ได้ฮะ โอ้งานใหญ่งานโตเว้ยฮะ อ่ะไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าอยู่แล้วงั้นเดี๋ยวมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กันดีกว่ามา ต่อเนื่องกันเลยครับเปลี่ยนแบตเตอรี่กันดีกว่าครับโอ้โหไม่ใช่งานเล็กๆนะครับงานใหญ่เลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ถามพี่ช่างแล้วคือตัวของ strut bar อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะถอดแล้วเอาแบตเตอรี่เข้าไปได้นะครับพี่ช่างก็บอกว่า ถึงตัวซับในเลยนะครับก็คือแผ่นซับในที่เห็นดำๆนี่แหละครับต้องรูดมันออกมาครับไม่งั้นไม่สามารถที่จะยกแบตเตอรี่ลูกนี้ออกได้นะครับโอ้โหเจ้าของรถผมนี่สุดจริงๆเพื่อนผม
เราเลยทำเองไม่ได้ใช่ไหม
เราก็เลยทำเองไม่ได้เพราะว่าจริงๆทำได้ครับแต่ว่าพี่ช่างเขาถอดบ่อยๆแล้วไงก็ให้พี่ก็ถอดไปดีกว่านะครับ เนี่ยรถอีกอย่างหนึ่งรถราคาเป็นล้านๆพี่เขาถอดแล้วให้เขาถอดไปแต่ถ้าเกิดให้เขาถอดเองเราก็ถอดได้แต่ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ารถไม่เป็นรอยนะครับรถแม่งแพง หลังจากที่ถอดตัวแผ่นนี้ออกมาเสร็จแล้วนะครับณขณะนี้ก็ทำการเลี้ยงไฟเอาไว้โดยการใช้ตัว อุปกรณ์เลี้ยงไฟของเรานะครับซึ่งอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำมาเองนะครับเปิดเอาไว้คีบบวกก็คีบลบเพื่อที่ให้ในเรื่องของระบบรถนั้นยังคงมีการทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ค่อยปลดขั้วออกมา ตรงนี้ต้องค่อยๆระวังนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยขั้ว ตัวของ แบตเตอรี่นั้นขั้วบวกเนี่ยอยู่ใกล้ตัวถังมากนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าถอดไม่ดีเนี่ยมันอาจจะ spark ได้ฉะนั้นเดี๋ยวใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย ลูกเก่าเสร็จไปมีขี้เกลือขึ้นเล็กน้อย เอาลูกใหม่ใส่เข้าไปแทน ตอนนี้เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าเราต้องวัดไฟให้กับลูกค้าดูว่าตัวของรถนั้นมีปัญหาเรื่องของไดชาร์จหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของการชาร์จไฟเข้ามาเก็บแบตเตอรี่เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่านะครับฉะนั้นก็คือจำเป็นจะต้องมีการสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเสร็จแล้วนะครับเครื่อง RB ก็อย่างเงี้ยฮะมันจะแบบนิดนิดนิดหน่อยน้ำมันท่วม แล้วก็ ใช้ในเรื่องของตัววัดไฟนะครับวัดจี้ไฟดู เพื่อจะดูว่าไดชาร์จทำงานปกติหรือเปล่านะครับบวกเจอบวกลบเจอลบนะครับ ตอนนี้ไดชาร์จปั่นอยู่ที่ ไดชาร์จปั่นอยู่ที่ 14.28 14.29 ซึ่งถือว่าปกตินะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับเพราะว่าไดชาร์จควรจะชาร์จอยู่ประมาณเนี้ย 14.2 14.1 14.0 ไม่ควรจะต่ำกว่า 13.5 นะครับอันนี้ถือว่าปกติแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทำงานแบบว่าให้ครบๆจริงๆเนี่ยในการวัดไดชาร์จเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเปิดไฟหน้าเปิดแอร์เปิดระบบไฟทั้งหมดให้มันครบๆเลยว่าเวลาที่ใช้งานไฟจริงๆครบๆเนี่ยตัวของไดชาร์จเนี่ยปั่นแบตเตอรี่ปั่นไฟเข้ามาเก็บแบตเตอรี่เพียงพอหรือเปล่าซึ่งโดยปกติตอนนี้ก็คือถือว่าเพียงพอแล้วเท่ากับว่าโปรเจกต์นี้คันแรกวันนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวคันต่อไปจะเป็นคันไหนต่อ ติดตามชมกันต่อได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงนะครับอีกที่หนึ่งละสำหรับ ลูกค้าแบตเตอรี่ ซึ่งเคสนี้เป็นโฟล์คคาราเวลนะครับโอ้โหทางเมื่อกี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นทางเข้ามาถึงอู่ได้ครับค่อนข้างจะทุลักทุเลแต่ว่าเนื่องจากว่าลีดเนี่ยเป็นรถที่ยกสูงนะครับฉะนั้นเรื่องของการ ลุยๆอะไรเงี้ยก็ลุยได้ระดับหนึ่งเลยฮะเพราะว่าพื้นที่ด้านล่างเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับก็เจอหลุมก็ลูดได้หมดนะครับสบายๆเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ลูกค้าอีกแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าโฟล์คคาราเวลเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไงกันมาชมกันต่อครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกหน้าก่อนก็คือไซส์ดินร้อยนะครับซึ่ง ตัวของ Volkswagen Caravelle นั้นมีการใส่แบตเตอรี่ไว้ถึง2ลูกนะครับก็คือลูกที่อยู่ด้านในรถกับลูกที่อยู่ด้านนอกรถนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ใช้ไฟเยอะนะฮะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับในเรื่องของ การทำงานจริงๆเนี่ยเราควรที่ต้องมีการใช้การสำรองไฟเอาไว้ทุกครั้งนะครับเพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยบางครั้งเขาต้องใช้ ไฟเลี้ยงไว้ตลอดเวลานะครับ เริ่มต้นก็คือเครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่เรา สร้างขึ้นมาเองนะครับก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาประกอบกันเองวิธีการก็คือใช้หนีบขั้วบวกเจอขั้วบวกขั้วลบเจอขั้วลบ พอเราเสียบครบถ้วนตามระบบปั๊บเนี่ยอย่างแรกก่อนก็คือว่าไฟจะเห็นได้ว่ามีไฟมาเลี้ยงตัวเครื่องแล้ว 12.7 โวลต์นะครับแล้วเราก็เปิดตัวสำรองไฟเอาไว้นะครับเมื่อเราเปิดปั๊บเราก็สามารถที่จะทำการปลดแบตเตอรี่ออกได้แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าคุณไม่เลี้ยงบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอก็คือว่ารถจะเกิดอาการเอ๋อเมื่อคุณทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับใหม่ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรื่องของ ความจำของกล่องเนี่ยมันถูกลบออกไปนะครับ ซึ่ง หลายๆคนไม่รู้นะครับก็คิดว่าเวลาเฮ้ยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาทำไมเครื่องมันสั่นวะ เครื่องมีปัญหาหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมันไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่ามันต้องทำการเรียนรู้ ในเรื่องของการรีเซ็ตค่าแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ จะถอดยากนิดนึงเพราะว่าขั้วลบกับขั้วบวกมัน
ใกล้กัน
ใกล้กันนะฮะ ประมาณนี้ เล่นเอาเหนื่อยเลยครับตอนนี้ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เอาแบตเตอรี่ลูกใหม่ใส่เข้าไปแทนเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ ใส่ขั้วกลับไปเหมือนเดิม
นี่ก็หอบเลยเหรอ
ถึงก็พอไปฮะเพราะว่าดินร้อยเป็นลูกเป็นแบตเตอรี่ที่หนักมากนะครับ เดี๋ยวที่เหลือก็คือเดี๋ยวเราทำการเก็บรายละเอียดพวกสายเสยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกข้างในต่อนะครับ และตรงนี้ก็คือตัวของแบตเตอรี่ที่ใช้กับไฟรถนะครับก็คือตัวดิน 75 ขั้วจมนะครับจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้านะครับซึ่งแต่ละคนไม่ทราบว่ารถในบางรุ่นรถยุโรปเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ถึง2ลูกนะครับ และตอนนี้นะครับก็ทำการใส่ลงไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับเจ้าแบตเตอรี่ไซส์ดิน 75 ซึ่งเป็นลูกขั้วจมลูกเตี้ยนะครับ ดิน 75 จะมีลูกสูงกับลูกเตี้ยอีกต่างหากนะครับฉะนั้นดูดีๆนะครับเวลาไปซื้อ ลูกสูงกับลูกเตี้ยต่างกันประมาณเกือบๆประมาณเซนหนึ่งได้นะครับ ถามว่าทดแทนกันได้บ้างไหมจริงๆก็บางรุ่นทดแทนได้ครับแต่บางรุ่นไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดลูกสูงเนี่ยมันสูงเกินไปเนี่ยขั้วมันจะยิ่งสูงแล้วมันอาจจะโดนตัวถังได้ก็คือทำให้ spark ไฟไหม้ได้นะครับ อันนี้แน่นหนาครับเรียบร้อย
เวลาใส่คือให้ตรงตามสเปค
ตรงตามสเปคทุกอย่างให้ครบให้หมดนะครับน้องน็อตตัวล็อกตัวล่างตัวบนให้เรียบร้อยแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับจบละ เรียบร้อย ก็ถือว่า เหนื่อยอยู่ฮะเหนื่อยอยู่ บางรุ่นก็ใส่ยากบางรุ่นก็ใส่ง่ายง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ส่วนมากรถยุโรปจะใส่ค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะครับต้องระมัดระวังในการ service ให้ลูกค้านิดนึงครับ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการเช็คระบบไฟเรื่องของระบบชาร์จให้กับลูกค้านะครับว่าหลังจากทำการสตาร์ทเครื่องเปิดไฟแล้วก็เปิดแอร์แล้วเนี่ยไดชาร์จทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ซึ่งคันนี้ก็ทำงานปกติครับ จะเห็นได้ว่าอยู่ประมาณ 13.5 ที่ผมบอกก็คือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่า ค่าควรจะอยู่ประมาณสัก 13.5 จนถึง 14.2 นะฮะ อันนี้ยังถือว่าใช้ได้อยู่ครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นและเรียบร้อยกับการเปลี่ยนแบตเตอรี่เจ้าโฟล์คคาราเวลดีเซลตัวนี้นะครับ เหนื่อยอยู่เหมือนกันแต่ก็โอเคเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวขอเก็บงานแป๊บนึงนะแล้วเดี๋ยวให้ว่ากัน เอาละครับแล้ววันนี้ครับภารกิจในการส่งแบตเตอรี่ต่อวันต่อวันของผมก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับการใช้เจ้า Honda Lead 125 นะครับอย่างที่บอกครับว่าซื้อมาเพื่อใช้งานจริงๆนะครับเป็นรถที่โอเคเลยในเรื่องของการขนของบรรทุกของการใช้งานประหยัดน้ำมันนะครับ U-Box ใหญ่โตขี่สบายแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงออก Honda Lead มาหลายคันเหลือเกินก็เพราะว่ามันเป็นรถหาเงินนั่นเองนะครับยังไงก็ตามนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นานๆจะพูดถึงเรื่องร้านแบตสักทีหนึ่งก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับคลังแบตเตอรี่นวมินทร์ 0824358585 นะครับส่งทั่วกรุงเทพนะครับไม่มีค่าบริการในการส่ง แล้ววันนี้ขออนุญาตกลับไปร้านก่อนแล้วกันเพราะว่ามีลูกค้ารออยู่นะครับออเดอร์ยังรออยู่แล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปของผมนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับทาง YouTube รวมถึงดูทาง Facebook ก็ได้นะครับกับเพจ Johnrider แล้วก็ YouTube Channel Johnrider ครับผม